มาที่สนาม อีวูดพาร์คนะครับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับเป็นเจ้าบ้านพบการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับก่อนเริ่มเกมครับเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนครับของแชมเปี้ยนชิพนะครับ ของแบล็กเบิร์นนะครับจะอยู่อันดับที่ สิบสี่ นะครับส่วนเวสต์บรอมวิชนะครับอยู่อันดับที่ ยี่สิบสามครับจะมีทีมอื่นแข่งกันไปก่อนแล้วนะครับก่อนหน้านั้นเป็นอันดับที่ เก้า ครับเวสต์บรอมวิชจะเป็นอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด เอาละครับเรามาในนาทีที่ สิบเอ็ด เลยนะครับฟวนลองนะครับชิปส่งมาให้ไดนะครับ ไดส่งมาที่จอห์นสวิตโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับยิงทันทีครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอกาสครั้งแรกกันหนึ่งลูกเลยนะครับ ยังอยู่ในการบุกของเวสต์บรอมวิชนะครับไดครับวนกลับมาให้กับ โมแวตครับ แกรน แกรนคารันแกรนครับ มาย้อนกลับมาเทเลอร์ครับกลับมาที่จอห์นสวิฟโอ้โหลูกประตูที่สองครับทำประตูที่สองให้กับเวสต์บรอมวิชนะครับ บุกอย่างเดียวนะครับ เอาแล้วครับแบล็กเบิร์นนะครับ ตกที่นั่งลำบากอีกแล้วนะครับ มาในจังหวะสวนกลับนะครับแกรนครับ แกรนครับเพื่อนทำทางโอ้โหโดนดักครับโดยคาร์เตอร์นะครับไปแล้วเฮดเจ็ตนะครับ ดูรันวิ่งทำทางไปแล้วครับให้ไหลมาที่ดูรันครับหยานดูรันครับ มุมแคบครับเรียบร้อยครับโอ้โหเสาสองครับ เข้าไปเลยครับทำประตูอีกแล้วนะครับ ไล่ขึ้นมาแล้วครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ครับดูจากมุมแคบครับยิงไปเลยนะครับจังหวะครั้งแรกของแบล็กเบิร์นเหมือนกันนะครับ ลูกสาวตัวเวสต์บอมครับโจไอสมิธมาที่เดียกิเต้ แม็กเนียครับ แม็กเนียมาที่เดียกิเต้อีกทีโอ้โดนฉกบอลโดยเอเจดครับยิงจังหวะนี้โล่งๆครับอืมกูแม่นครับ ตีเสมอครับได้แล้วครับ ยังมี ทีเด็ดอยู่นะครับสำหรับแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับ แบล็กเบิร์นก็พยายามลำเลียงบอลให้พ้นจากกรอบเขตโทษตัวเองนะครับแต่ไม่ผ่านครับสวิฟนะครับไหลให้ผ่านมาที่เจ็ตบอลเล็กครับเจ็ตบอลเล็กยิงเรียบร้อยนะครับสามประตูต่อสองนะครับขึ้นนำอีกแล้วนะครับ เอาละครับโมเมนตัมมาที่เวสต์บอมอีกครั้งนะครับ เกือบไปนะครับ ได้ลูกเตะมุมนะครับแจ็คบอลเลสครับเลียนสั้นครับเดียนกาน่าครับโยนเข้ามา มีฟาวล์อ้าว ในกรอบเขตโทษเอาอีกแล้วเลยครับเนี่ย แบล็กเบิร์นนะครับทำฟาวล์อีกแล้วเลยเนี่ยในกรอบเขตโทษโอ้โหได้จุดโทษด้วยครับ เอาอีกแล้วครับ
It's a foul, yes. A penalty, absolutely.
จบมันจบแล้วครับ
It's not a yellow card.
ต่อให้ยิงไม่เข้าก็จบครับเรียบร้อยครับ สี่สาม นะครับ แพ้ครับ แพ้ไปนะครับถือว่าแพ้เลยนะครับ แพ้อีกแล้วนะครับ